สวัสดีนะครับ ผมนพนันท์ หนูเจริญตีนะครับผู้สมัครสจเขตเบอร์สองนะครับกลุ่มคลองหลวงก้าวหน้า นะครับตอนนี้นะครับผมได้ดำเนินการนะครับได้นำนำแผ่นพับนะครับเอกสารแนะนำตัวผู้สมัครไปทุกๆชุมชนทุกๆหมู่บ้าน อยู่ในขณะนี้นะครับหลายๆหมู่บ้านเข้าไปก็พี่น้องสมาชิกให้การต้อนรับนะครับแล้วก็ให้การสนับสนุนพร้อมที่จะสนับสนุนตัวกับผมเข้าไปทำหน้าที่เป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนผมต้องขอกราบขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับที่เมตตาผมนะครับแล้วก็ผมนะครับบอกกับพี่น้องเลยว่าผมพร้อมที่ตั้งใจที่จะทำงานเพื่อที่จะนำงบประมาณนะครับของอบจจังหวัดปทุมธานีลงมาสู่พื้นที่ในพื้นที่หมู่สองและหมู่สามนะครับ พี่น้องครับ สี่ปีที่จะมาถึงในภายภาคหน้า นะครับพี่น้องไม่ต้องกังวลพี่น้องไม่ต้องกลัวนะครับในภายสี่ปีข้างหน้านี้ในอนาคตถ้าผมมีโอกาสได้เข้าไปทำงานเข้าไปทำหน้าที่ผมคิดว่าหมู่ที่สองและหมู่ที่สามคงจะต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานถนนหนทางไฟฟ้าแสงสว่างทางเชื่อมต่อที่จะออกไปทางคลองสาม สามสี่แอนคลองสามสองนะครับเป็นรอยเชื่อมต่อที่จะ ออกทุกหมู่บ้านทุกทุกทางได้ในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานรวมถึงเรื่องการศึกษานะครับ ในหมู่สองของเรานั้นก็จะมีโรงเรียนสามัคคีราษฎร์บำรุงนะครับเรื่องของการศึกษาก็จะเป็นการเพิ่มโอกาสให้กับลูกหลานของเราได้มีการศึกษาได้มีสถานที่เรียนเพิ่มมากขึ้นอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งในเรื่องของการทำงานนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของสวัสดิการสังคม นะครับที่จะนำสู่ชุมชน และอีกหลายๆโครงการและหลายกิจกรรม นะครับนั่นก็เป็นแนวคิดแนวการทำงานที่กลุ่มคลองหลวงก้าวหน้าเราพร้อมที่จะทำงานให้กับพี่น้องประชาชนลดความขัดแย้งและก็สามารถทำงานได้ทันทีนะครับเพราะว่าเรารู้ระเบียบรู้ข้อบังคับรู้กฎหมายในการที่จะนำงบประมาณต่างๆของอบจจังหวัดปทุมธานีนั้นลงสู่พื้นที่ลงสู่ชุมชนนะครับสิ่งไหนที่ทำได้สิ่งไหนทำไม่ได้และสิ่งไหนที่จะต้องหาวิธีทางแก้เพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนพี่น้องไว้ใจผมนะครับเพราะว่าสิบกว่าปีที่ผมทำงานในเรื่องของท้องถิ่นมานั้นนะครับก็พี่น้องรับทราบกันดีว่าผมทำงานอย่างไรแล้วก็ทุ่มเทรับใช้พี่น้องอย่างเต็มที่นะครับวันนี้ผมขอโอกาสพี่น้องนะครับวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่จะมาถึงนี้นะครับเป็นวันเสาร์นะครับออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเลือกตัวกับผมเลือกนายนพนันท์หนูเจริญตีเบอร์สองเข้าไปทำหน้าที่เป็นสจจังหวัดปทุมธานีพี่น้องครับฝากกันไว้ด้วยนะครับท่านที่ยังรักและเมตตาผมรักกันเหมือนเดิมวันนี้ผมขอโอกาสให้ผมได้เข้าไปทำหน้าที่เพื่อพัฒนา หมู่ที่สองและหมู่ที่สามของตำบลคลองสามด้วยนะครับนะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับขอบคุณครับ